ทำไมไม่ฟังกันบ้างอะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใครมาวางเกะกะไว้แถวนี้วะเนี่ย
เฮ้ย บอกกี่ครั้งแล้วเวลาทะเลาะกันนะอย่าทำลายข้าวของอีกอย่างนะมาเตะของเส้นไหว้แบบเนี้ยระวังนะเขาจะมาตามเอาคืนอะ
อะไรวะ นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ นี่ทำลายร่างกายหน่อยสปาดีปะ โอ้ย ปุ้ย นนท์ไม่เคยนอกใจปุ้ยสักครั้งเลยนะ ปุ้ยไม่เห็นนนท์เดินกับใครอะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา นนท์ก็มีแค่ปุ้ยคนเดียวนะ
ปุ้ยไม่เชื่อใจน็อตอีกแล้วน็อตมันผู้ชายกันล่อนเจ้าชู้ ผู้ชายแบบน็อตอะนะปุ้ยไม่เอาด้วยหรอกเราเลิกกันเถอะ
ปุ้ย ปุ้ยฟังคำอธิบายจากน็อตก่อนนะ
ให้ฟังคำแก้ตัวของน็อตนะปุ้ยไม่อยากฟัง
ปุ้ยตลอดเวลาที่ผ่านมาปุ้ยไม่เคยเชื่อใจน็อตไม่เคยรักน็อตสักครั้งเลยเหรอ
เลิกพูดสักทีเถอะน็อตพูดมาตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วปะ เลิกยุ่งกับปุ้ยสักที
ปุ้ยปุ้ย อะไรวะ เราไปเดินกับผู้หญิงคนไหนอีกอะ เดินคนเดียวตลอด อะไรวะวันนี้เป็นวันอะไรวะ
เอาน็อต ไปไหนมาวะเนี่ย เอ้าไม่ใช่มึงมีเมียอยู่แล้วเหรอวะ มึงนี่เป็นเสือที่ไม่ทิ้งลายจริงๆว่ะเพื่อนเฮ้ย มีเมียอยู่แล้วแล้วพาคนอื่นมาแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย กูมาคนเดียว
แล้วยอมรับซะด้วยมึงบอกสูกูหน่อยดิกูอยากมีเมียเพิ่มสักคนว่ะ
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะให้ปั่น กูฟังไม่ชัดอะ สงสัยมึงคงอยากจะไปกินข้าวต้มที่โรงพยาบาลใช่ไหม
เออไม่จ้ะคือไม่ไม่ไม่ใช่จ้ะคือว่าเขากับไอ้น็อตเป็นเพื่อนกันไงสนิทกันก็เลยหยอกไอ้น็อตมาเล่นนะจ้า
หรอ มึงรีบไปซักผ้าเลยนะอย่าให้กูเห็นอีกว่ามึงว่างอยู่
น็อตกูไปแล้วเพื่อน
อะไรของมันวะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ปุ้ย อย่าเลิกกับน็อตเลยนะ
มาทำไมอีก
คืนนี้กับน็อตนะ น็อตอยู่ไม่ได้อะถ้าขาดปุ้ยอะ
ขาดไม่ได้หรอแต่พามันมาด้วยเนี่ยนะ
พา พาใครมาปุ้ย น็อตมาคนเดียวนะปุ้ยพูดแบบนี้น็อตกลัว
ปุ้ยไม่หลงกลน็อตหรอกรู้นะว่าน็อตจะมาไม้ไหนอะ
ปุ้ย น็อตพูดจริงนะน็อตมาคนเดียว แถมที่เราอยู่ตรงนี้เราก็อยู่กันแค่สองคนนะไม่มีใครเลยปุ้ย
ก็ผู้หญิง หายไปไหนแล้วอ่ะ ไม่รู้แหละ ปุ้ยอยากอยู่คนเดียวน็อตกลับไปเถอะ
ปุ้ย ปุ้ย เดี๋ยวก่อนปุ้ย อะไรวะ ใครวะ ออกมาดิตั้งแต่เมื่อวานแล้วเว้ย
มึงไม่ได้คืนดีกันหรอก กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
ทำไมรู้สึกปวดเนื้อปวดตัวจังเลยวะ เป็นไรวะเนี่ย นี่เราเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมเราฝันแบบนี้วะแล้ว ทำไมมือไม้เราสั่นหมดเลยวะหรือว่า เราจะไปลบหลู่เขาวะ ใครมาวางเกะกะไว้แถวนี้วะเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย ใช่ เราต้องไปขอเขามาขอมาขอมา ขอมา วันนี้ลูกช้างมาขอขมา ในสิ่งที่ลูกช้างทำผิดไปเมื่อวาน เจ้าที่เจ้าทางหรือเจ้ากรรมนายเวรโปรดอโหสิกรรมให้ลูกช้างด้วย
อืมอร่อยว่ะ มัน ปวดคอวะใส่ต้องไปนวดนะ เมื่อยจังวะ ต้องไปนวดแล้วว่ะโอ้ย โอ้ย ทำไมมันปวดเมื่อยจังวะ ใส่ต้องไปนวดวันนี้ หนักเหมือนชัตเตอร์กดติดวิญญาณ